ใต้ตาดำเนาะหลายคนอยากจะฟังคำตอบว่าเฮ้ยทาครีมตัวไหนล่ะแต่จริงๆแล้วใต้ตาดำอะค่ะเราจะต้องดูสาเหตุของมันว่าใต้ตาดำของเรามาจากสาเหตุอะไร สาเหตุแรกที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของภูมิแพ้เกิดจากการที่เลือดไหลเวียนไม่ดีเพราะว่าจมูกตันเนาะก็จะทำให้เกิดเลือดคั่งแล้วก็ใต้ตาดำถ้าเกิดใครมีสาเหตุนี้นะแค่กินยารักษาภูมิแพ้อาการใต้ตาดำก็ดีขึ้นได้นะคะอันที่2ใต้ตาดำที่เกิดจากการขยี้ตาบ่อยๆหรือแม้กระทั่งใครที่ใส่คอนแทคเลนส์เนาะจะมีแบบยาหยอดตาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมาอยู่ใต้ตาระคายเคืองบ่อยๆทำให้เกิดดำได้ คือกลุ่มที่สามารถใช้ครีมทาตาได้ กลุ่มพวก whitening ต่างๆนะคะที่จะช่วยได้ อีกแบบหนึ่งคือเวลาที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะผิวใต้ตามันบางลง เหมือนแบบผิวเราบางก็มีเงากล้ามเนื้ออยู่ข้างล่างทำให้เห็นชัดขึ้น แบบนี้เนี่ยต้องฉีดฟิลเลอร์ก็จะช่วยให้หายได้ แล้วก็แบบสุดท้ายแบบที่4นะคะก็คือการที่เรามีตาที่ค่อนข้างลึกเวลาเป็นแสงและเงา แสงส่องมาทำให้เกิดเงาจากคิ้วเนี่ยมาอยู่ที่ใต้ตาทำให้ดูใต้ตาดำตลอดเวลา แบบนี้เนี่ยทาครีมไปยังไงก็ไม่ช่วยค่ะ